ผัดผักรวมอุ้ยอันนี้คือทานได้คือดีมากนะคะ คือผักใบเขียวอะไรวิตามิน K2 นะ ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักนี่สวัสดีค่ะเช้านี้อยู่ที่ตลาดพิมายเมืองใหม่นะคะ เราจะมารีวิวว่าเราจะกินอะไรกันดีตอนเช้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวว่าถ้าเรามาที่ตลาดนะคะ เราจะซื้ออะไรวันนี้เราอยู่ที่ร้านกินข้าว กันที่ตลาดพิมายเมืองใหม่นะคะ เรามาดูเลยนะว่าเราจะซื้ออะไร เมนูวันนี้นะคะ ก็จะมี นี่คืออะไรนะคะเนี่ย
ต้มยำไก่
อันนี้คือต้มยำไก่อ้าวต้มยำไก่เมนูนี้ทานได้นะคะ คือโปรตีนคือเยอะมากทานได้เลยนะ เมนูต่อไป อันนี้คืออะไรคะ
แกงกะทิฟักค่ะ
แกงกะทิฟักโอเค แต่อันนี้ก็คือทานได้เล็กน้อยฟักก็จะมีแป้งเยอะนะคะ ถ้ากินเมนูนี้ต้องระวังนิดนึง เมนูถัดไป
ผัดผักรวมค่ะ
ผัดผักรวมอุ้ยอันนี้คือทานได้คือดีมากนะคะ คือผักใบเขียวอะไรวิตามิน K2 นะ ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนัก เมนูถัดไปมาดูตรงนี้ดีกว่า เขามีอันนี้ด้วยนะ
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกไหนคะโอ้นี่คือลาบปลาดุกเรากินลาบปลาดุก อันนี้ก็จะได้โปรตีนนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้ากินลาบปลาดุกเพิ่มไข่ไปสักหน่อย แล้วก็เขาจะมีผัก ด้วยใช่ปะคะ
ใช่ค่ะผักสด
ผักสดว้าวผักสดคือดีมาก ก็คือถ้ามื้อนี้เราถ้ามื้อลดอาหารนะลดน้ำหนักนะ ก็เป็นลาบแล้วก็ไข่ต้มเพิ่มอีกสัก2 ฟอง แล้วก็ผักสดอยู่ท้องเลยหรือ
แกงป่าเห็ดค่ะ
โอ้ เมนูนี้แนะนำเลยกินแกงป่าเห็ดรวมนะ ไม่ต้องกินข้าวเลิศมาก โอเค ประมาณนี้รีวิวร้านนี้นะคะ ที่ตลาดพิมายเมืองใหม่นะทุกคน